สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม OMG สอง Super samkok นะครับ ก็ โอเคนะครับในวันนี้ ตอนประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยผมเล่นเกม OMG สอง ที่ไหนนะฮะก็คือเล่น เล่นแบบเล่นประจำวันเล่นทั่วๆไปนะครับเล่นเมนูทั่วๆไปให้มันครบนะฮะ ก็ผมก็ได้ถอดเสียวเกี้ยวออกฮะที่เป็นตัวฮิวเลือดนะครับ ผมได้เอ่อความคิดนี้มาจากตอนที่ผมไปส่อง เซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะฮะก็คือ คนที่เขาเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ย ตั้งแต่อันดับหนึ่งถึงอันดับห้านะครับไม่มีคนเล่นตัวฮิวเลือดเลยนะฮะไม่มีคนเล่นตัวฮิวเลือดเลยนะครับ มีแต่แบบ เล่นแบบตัวเร่งโกรธนะฮะเล่นตัวเร่งโกรธอย่างเดียวเลยไม่มีตัวฮิวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตัว damage ล้วนๆเลย มี damage มีตัวเร่งโกรธนะครับ เพราะว่าขุนพลส่วนมากเนี่ยเวลาเรา ตีบวกไปขั้นสูงๆเนี่ย มันจะมีความสามารถในการเด้งเลือดนะครับอย่างพวกเอ่อแฮหัวตุ้นบุญเอ๋งอะไรอย่างงี้นะครับมีความสามารถในการเด้งเลือดนะ แล้วก็ พลังยิ่งสูงเลือดยิ่งเยอะนะครับมันก็เลยไม่ค่อยจำเป็นที่จะ เล่นตัวฮิวผมก็เลยอ่ะ ตอนนี้ผมพลังสามล้านเจ็ดจะสามล้านแปดแล้วนะครับผมก็ ลองไอเดียนี้ดูนะครับผมก็ถอดเสียวเกี้ยวออกแล้วผมก็เอาตัว ลิบองมาใส่แทนนะครับลิบองนะ ทำไมผมถึงเอาลิบองมานะครับเพราะว่า เหตุผลมีไม่กี่ข้อนะครับหนึ่ง ลิบองจะโดดเด่นทางด้าน damage damage critical นะครับลิบองจะโดดเด่นทางด้านนั้นนะฮะ นี่ครับลิบองพลังห้าแสนแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับตอนแรกเนี่ย ผมว่าจะเอาลกซุนมาใส่นะครับเพราะว่า อ่ะพูดตรงๆนะฮะความสามารถ skill ของลกซุนกับ ลิบองเนี่ย ต้องบอกก่อนนะครับว่า ใครที่ชอบแบบ damage เผาไหม้นะครับแล้วก็ ลดโกรธศัตรูเนี่ยผมแนะนำลกซุนนะครับ แต่ท่านไหนที่แบบ ต้องการ damage ต้องการ damage แรงๆอยากให้มันเป็นตัวแบกทีมเนี่ย ผมแนะนำลิบองเลยนะครับอ่ะ เรามาดูกันเราจะไปดูกันที่ลกซุนก่อนนะครับลกซุนผมอยู่นี่นะฮะนี่ มา เรามาดูกันที่ skill นะครับ skill ทั่วไปหรือการโจมตีปกติของลกซุนเนี่ย damage โจมตีฝ่ายศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก เอ ที เค นะครับแล้วก็ skill โกรธนะฮะ damage โจมตีฝ่ายศัตรูทั้งกลุ่ม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดค่าโกรธศัตรูนะครับนะอันนั้นคือความสามารถของ skill ลกซุนนะครับแล้วก็มาดูกันที่ตีบวกหนึ่งนะฮะ ทำไมถึงตีบวกหนึ่งนะครับนี่ นี่ครับ ท่านผู้ชมดูที่คำว่าเลื่อนขั้นบวกหนึ่งนะฮะ มันจะบวกโจมตีให้สองร้อยใช่ไหมครับ แล้วก็ ข้อที่สองหรือว่าการบวกสองเนี่ย มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ต้านคินะครับอ่าจะเป็นเกี่ยวกับการต้านคินะครับ ส่วนตีบวกสามเนี่ย จะบวกกันกาย ก็คือ P def M def นะครับ บวกอย่างละสี่ร้อยหน่วยนะครับ อันนี้คือการตีบวกของลกซุนนะฮะแล้วก็ damage แล้วก็พวก skill อะไรต่างๆทำไมผมถึงไม่เลือกลกซุนนะฮะมาดูของลิบองกันนะครับ แค่อ่านก็รู้ว่าต่างกันแค่ไหนนะครับมา อ่านดูกันที่การโจมตีปกติก่อนนะครับ อันนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นะฮะ ก็ damage โจมตีฝ่ายศัตรูหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บวก เอ ที เค นะครับ แล้วก็ skill โกรธนะฮะ damage โจมตีฝ่ายศัตรูสุ่มแถวเส้นตรง สองแถว หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือพูดง่ายๆก็ โจมตีสี่เป้าหมายนะครับถ้าพูดได้เข้าใจง่ายๆก็ตีสี่เป้านะครับ แล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เสริม เจ็บง่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องสอง turn นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเจ็บง่ายคืออะไร เป็นการลดเกราะศัตรูหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ รู้แต่ว่า damage critical กับ damage ของลกเอ่อของลิบองเนี่ย ถ้าเทียบกันจริงๆนะครับ ผมว่า damage ลิบองเนี่ยแรงกว่าลกซุนอีกนะครับ damage ลิบองแรงกว่านะฮะ มาเราก็จะมาดูกันที่ตีบวกหนึ่งถึงสามนะครับว่ามันต่างกันยังไงนะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูที่บวกหนึ่งนะครับ บวกหนึ่งของลิบองเนี่ย มันจะบวก เอ ที เค ให้สามร้อยหน่วยนะครับ ซึ่งของลกซุนเนี่ยมันจะบวกแค่สองร้อยหน่วยนะครับ ซึ่ง เอ ที เค จะต่างกันหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ บวกสองของลิบองเนี่ยจะเป็นเอ่อเปอร์เซ็นต์ critical นะครับ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ บวกสองของลกซุนเนี่ยจะเป็นต้านคินะครับอ่าลกซุนจะเป็นต้านคินะฮะแต่ลิบองเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอัตราคิ damage คินะครับ จะประมาณนั้นเลยนะฮะ แล้วก็มาดูที่การตีบวกสามนะฮะ ตีบวกสามของลิบองเนี่ย ก็จะบวกเลือด หกพัน หน่วยนะครับอ่าตีบวกสามของลกซุนเนี่ยมันจะบวกกันกายกับกันเวทนะครับ หรือว่าบวก P def M def เนี่ยอย่างละสี่ร้อยหน่วยนะครับ ซึ่งผมมองว่า P def M def รวมกันแปดร้อยเนี่ย กับเลือด หกพัน นะครับ ผมว่าเลือด หกพัน น่าจะกำไรดีกว่านะครับ จริงๆนะฮะ เพราะว่าทีมผมมันจะมีซุนกวนนะครับ ความสามารถของ skill ซุนกวนนะฮะหลังจากที่ซุนกวนออก skill นะครับ ซุนกวนจะ buff ให้กับขุนพลในทีมเราทุกตัวนะครับ ก็คือจะเป็น buff ลด damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จากที่เราได้รับ damage หนึ่งพัน หน่วยเนี่ย เราจะได้รับประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย นะครับอ่ะก็คือหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ damage ถามว่าเยอะไหม ก็ก้ำกึ่งนะฮะไม่เยอะไม่น้อย ก็ถือว่าช่วยขุนพลในทีมได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็โอเคนะฮะนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ผมเลือกลิบองมานะครับ แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่เปลี่ยนเซียวเกี้ยวออกแล้วเอาลิบองเข้ามาแทนนะฮะ ผมเปรียบเทียบเลยนะครับว่าลิบองกับลกซุนเนี่ย ผมไม่เออผมเคยเล่นลกซุนอยู่รอบหนึ่งนะฮะซึ่ง damage เนี่ย ถามว่าแรงไหม ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ damage ลกซุนไม่เท่าไหร่ มันค่า เอ ที เค มันต้องเยอะจริงๆนะครับ skill ถึงจะแรงนะ ก็ ลกซุนเนี่ยลกซุนนะครับ skill โกรธจะไม่ค่อยแรงมากนะครับ อารมณ์เหมือนไปสะกิดเขานะครับ แล้วก็ มันจะเด่นทางด้าน damage เผาไหม้นะฮะมันจะเด่นทางด้านเผาไหม้มากกว่านะครับ ส่วนลิบองเนี่ยจะ เน้นหนักทางด้าน damage นะฮะ damage แรงนะครับแล้วก็ค่อนข้าง cri บ่อยนะครับค่อนข้าง cri บ่อยนะ อ่ะ นะครับก็จะประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมนะฮะ ตั้งแต่ผมเอาลิบองลงทีมเนี่ย dungeon ไหน ที่ผมไม่เคยผ่านเนี่ย ผมเอาลิบองมาลงปุ๊บปรากฏว่าผ่าน dungeon เลยนะครับผ่านแบบ เออยังไงล่ะ ผ่านแบบไม่ได้ชนะขาดนะฮะก็ค่อนข้างร่อแร่นะครับแต่ก็ผ่านนะฮะ ผมมี dungeon ที่ไม่ได้ไม่ชนะประมาณสอง dungeon นะครับ พอผมเอาลิบองไปเล่นปุ๊บปรากฏว่าชนะหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน พี วี พี หรือว่าในสนามประลองเนี่ย ก่อนผมจะเอาลิบองลงทีมใช่ไหมครับ ผมติดอยู่ที่อันดับหนึ่งร้อยหกนะฮะ ผมติดอยู่อันดับหนึ่งร้อยหกของสนามประลองนะครับแล้วตอนนี้นะฮะ สนามประลองผมเนี่ยผมไม่ทายว่าผมอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ผมอยู่ที่อันดับแปดสิบเจ็ดนะครับ ตั้งแต่เอาลิบองเข้ามาในทีมเนี่ย สนามประลองเนี่ยแบบพุ่งพรวดเลยนะครับก็คือ ผมว่าเรื่อง damage นี่ยกให้เลยนะฮะยกนิ้วโป้ให้เลยนะครับโอเค ขนาดลิบองบวกสามยังขนาดนี้นะฮะถ้าบวกห้าบวกหกจะขนาดไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปเล่นในศึกกองทัพให้ดูนะครับว่า มันจะเถื่อนแค่ไหนกันนะครับ เอาโอเคคนนี้เลยแล้วกัน แต่ลิบองผมมันยังบวกสามอยู่นะครับมันยังใช้ skill โกด turn แรกไม่ได้นะครับแต่โอเค เราก็ ดูการโจมตีปกติแล้วกันนะครับ อ่ะผมเปรียบเทียบเลยนะฮะลิบองกับซุนกวนเนี่ยลิบองผมบวกสามซุนกวนบวกเจ็ดนะครับ ซุนกวนตีปกติประมาณสี่หมื่นนะครับ ลิบองลิบองตีปกติประมาณห้าหมื่นนะครับตีแรงกว่ามากนะครับ ทั้งทั้งที่ลิบองบวกสามซุนกวนบวกเจ็ดนะฮะ คือ ผมเองก็ประหลาดใจเหมือนกันนะครับ ลิบองไม่ได้มีดีแค่ damage นะฮะความถึกก็มีนะครับ อ่ะโอเคเข้าสู่ช่วงการตีปกติ เรียบร้อยนะฮะผมต้องหาคนที่พลังลบใกล้เคียงกันนะครับมันถึงจะ อ่ะคนนี้นะครับพลังสามล้านโอเค พลังใกล้เคียงกันนะครับน่าจะ ยื้อได้จนกว่าลิบองจะได้ตีปกติอยู่นะครับ โอเค แหมเตียวหุยครับ มาสกิดทีมเราก็ไม่บอก <laughs> ตอนนี้พลังก็จะสามล้านแปดแล้วนะครับค่อนข้างขึ้นช้านะ แต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคคนนี้น่าจะอยู่ถึง ลิบองอยู่นะครับ ผมให้ลิบองยืนในตำแหน่งที่ห้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ลิบองยังบวกสามนะครับ ถ้าเกิดมันบวกสี่บวกห้าเดี๋ยวผมจะเอาไปเปลี่ยนกับซุนกวนนะครับ โอเคเข้าสู่ช่วงการตีปกติแล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากซุนกวนออก skill นะฮะขุนพลในทีมจะมีโล่สีฟ้าๆอยู่บนหัวนะครับ โอเคนะฮะใกล้ถึงแล้วนะครับ ลิบองตีไปฮะนี่ครับ damage damage ก็หมื่นหกหมื่นเจ็ดนะครับเพราะว่าศัตรู เกาะเยอะเลือดเยอะนะครับมันก็เลยลดทอนกันไปนะฮะ แต่ถ้าเอาไปเล่นใน dungeon นะ skill มาแล้วนะครับ นี่ครับ damage ห้าหมื่นเก้านะครับ อันนี้ตีแค่สองเป้านะฮะ แต่ skill มันจริงๆมันตีสี่เป้าหมายนะครับ อ่ะลิบองผมลาโลกแล้วนะครับตัวละครหลักเขาแรงมากนะฮะ น่าจะอัดของเยอะพอสมควรนะครับ เรียบร้อยนะฮะหลักๆของวันนี้ก็มารีวิวลิบองนะครับ <laughs> damage มันแรงจริงนะครับตอนที่ผมเล่นตอนประมาณชั่วโมงที่แล้วเนี่ย damage ผม damage น่าตกใจมากนะครับ คนนี้สองล้านห้า ดิโป้บวกหกนะครับโอเค ดิโป้ปลดล็อกอันนี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะโอ้ชนะได้นะครับดิโป้ยังบางอยู่นะ โดดมาเออโดดมา โอ้แรงอยู่นะครับเนี่ยแรงอยู่ ลิบองผมมันยังบวกสามอยู่นะครับ ถ้ามันบวกสี่เมื่อไหร่บอกเลยว่ามันนะฮะ ตอนแรกผมว่าจะเอาลกซุน มาแทนซุนกวนนะครับ แต่ซุนกวนผมมันบวกเจ็ดแล้วนะครับมัน กว่าจะบวกเจ็ดได้ก็ครึ่งเดือนเลยนะครับเกือบเกือบเดือนด้วยซ้ำนะ ผมก็เลยเสียดายนะครับแล้วซุนกวนมันก็มี buff buff โล่ลด damage ให้กับเพื่อนในทีมด้วยนะผมก็เลยเออ มันก็พอเป็นประโยชน์อยู่นะครับ ตัว damage หลักๆที่จะแบกทีมนะฮะก็คงจะเป็น ซุนเซ็ก บุนเอ๋งแล้วก็ลิบองนะครับ damage หลักนะ ส่วน damage รองก็ซุนกวนนะครับตัวละครหลักแล้วก็ไต้เกี้ยวนะฮะมา skill มาแล้วนะครับห้าหมื่นห้านะครับ นะเมื่อกี้หัวโตติดสถานะเจ็บง่ายนะฮะที่เป็นโล่สีม่วงๆนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไอสถานะเจ็บง่ายเนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันจะทำให้โดน damage แรงขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อืม ตัวละครหลักเขาติดตาบอดแล้วนะครับ อือหือ เตียวหุยบวกแปดฮะแรงใช้ได้เลยนะครับ ทีมผมนะฮะก็จะมี ตัวที่หนึ่งนะครับซุนเซ็ก เอ่อซุนเซ็กเนี่ยเอาไว้ทำให้ศัตรูตาบอดนะครับแล้วก็ต่อมาซุนกวนนะฮะ ซุนกวนก็จะ บวก buff โล่ลด damage ให้กับเพื่อนในทีมนะฮะ ส่วนบุญเอ๋งนะครับก็จะปิดกั้นค่าโกรธนะฮะปิดกั้นค่าความโกรธนะครับ แล้วก็ตัวละครหลักก็ไม่มีอะไรมากนะฮะส่วนลิบองเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเจ็บง่ายนะครับ ไต้เกี้ยวก็เอาไว้เร่งโกรธนะครับ ก็จะประมาณนี้นั้นทีมผมนะครับ ก็ยังไม่ได้โหดยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับอนาคตก็คงต้องเติมนะฮะ ถ้ามีเงินเติมแน่นอนนะครับ โอเคนะครับลิบองกับซุนเซ็กรู้สึก skill เกือบจะพร้อมใช้งานแล้วนะฮะ เกือบเกือบนะครับ โอเคบุญเอ๋งลาโลกไปแล้วนะฮะศัตรูค่อนข้างโหดเลยนะครับ โอเคครับเก็บแถวหน้าได้สองตัวนะครับ โอเคออกไปอีกรอบหนึ่งฮะเท่าไหร่เอ่ย หกหมื่นสามพันนะครับ ติดขีด้วยนะฮะติดขีด้วย ถ้าเกิดลิบองมันตีติดขี ทั้งสี่เป้าหมายเนี่ยบอกเลยว่าแรงนะฮะ damage เนี่ยแสนขึ้นแน่นอนนะครับ ผมว่าลิบองก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะ เป็นตัว damage ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะท่านผู้ชมก็ ท่านไหนที่เล่นง่อก๊กนะครับก็ ลองดูนะครับ ลองเอาลิบองไปเล่นดูผมว่าน่าจะ work นะฮะเพราะว่า damage เนี่ยจัดจ้านเหลือเกินนะครับ โอ้โหคนนี้เขา จัดทีมมาเถื่อนเหลือเกินนะฮะ มีทั้งจกก๊กมีทั้งกองกำลังนะฮะมีทั้งวุยก๊กนะครับ เที่ยวเลี้ยวงับหัวมานะฮะก็ไม่เจ็บเท่าไหร่นะครับ ตัวละครหลักเขาตาบอดนะครับนี่เห็นไหมตีมาแล้วติดหลบหลีกนะครับ อ่ะก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านนั้นเข้าดูมาถึงตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกว่า เซิร์ฟเวอร์ห้าสิบผมเนี่ย ตอนที่ผมพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ห้าสิบนะฮะ ผมไม่ได้ login ผ่านอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ login ผ่านอะไรเลยก็คือกดเข้าไปเล่นเลยนะฮะ ปรากฏว่าพอผมกดเข้าไปใหม่เนี่ย มันให้ผมเล่นใหม่นะครับ ก็คืออารมณ์เหมือนมัน reset ใหม่นะครับแล้วทีนี้ ตอนที่ผมพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ผมได้ add ผมได้ add เพื่อนเข้าไปแล้วนะครับ แล้วทีนี้ถ้าผมจะเข้าไปเซิร์ฟห้าสิบอีกรอบหนึ่ง เพื่อไปรีวิว ไอ ดี เขาเนี่ย ผมก็ต้อง add เพื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้า อ่ะขอเป็นคราวหน้านะครับ คราวหน้าถ้าแบบ ถ้าผมไปพาทัวร์เซิร์ฟเวอร์ห้าสิบอีกผมจะ add เพื่อนเข้าไปนะฮะแล้วก็จะ ผมก็จะ login ด้วยนะฮะ login ผ่าน ผ่านแอปที่เขาให้ login นะฮะ โอเคฮะตีสามเป้าฮะเจ็ดหมื่นเจ็ดฮะโอ้โห โอ้ทำไมลิโป้คนนี้เขาถึกจังเอ่ย ผมจะมีสิทธิ์ชนะไหมเนี่ย เออนั่นแหละตีเขาที่ลิโป้เข้าไปติดสถานะเจ็บง่ายไปแล้วนะครับ ทีมผมไม่มีเสี่ยวเกี้ยวฮิวเลือดให้นะครับก็จะเล่นยากนิดนึง แต่มันก็พอเล่นได้นะฮะ ผมว่าแพ้นะครับ นั่นไงแพ้จริงด้วยนะ เอาเสี่ยวเกี้ยวออกก็ เอาเสี่ยวเกี้ยวออกแล้วเอาลิบองเข้ามาใส่แทนก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ ดาเมจแรงนะครับ ส่วนข้อเสียก็ไม่มีตัวฮิวเลือดนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านานๆนานๆทีนะฮะ จะเสียเปรียบเพราะเลือดนะครับนานๆทีเลยแหละนะฮะมันก็ไม่จำเป็น เสมอไปนะครับโอเค คลิปนี้ผมขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าท่านผู้ชมท่านนั้นดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะฮะที่ทำให้เสียเวลานะครับก็โอเคคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ